X ดอบเก็บด้วย X ดอบเก็บด้วย โอ้ขยะ X ดอบเก็บด้วย X ดอบเก็บด้วย
Blink, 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 blink.
X ดอบเก็บด้วย
Blink, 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 blink,
โอ้ขยะ เก็บด้วย
blink, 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 blink.
โอ้ขยะ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วผมนกจากช่อง nokranger ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม POE 2 อีกเช่นเคยครับผม สำหรับวันนี้ครับผม พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับทำไมผู้เล่นบางคนเวลาเล่น PVE เนี่ย เวลาเขาฟาร์มเนี่ยเขารวยกันไวซะเหลือเกิน เขาทำยังไงกันบ้าง ฟาร์มยังไงให้รวย ฟาร์มอะไรแล้วรวย เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคำแนะนำส่วนตัวจากผมเองที่เวลาผมฟาร์มและผมทำเราจะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูครับ อย่างแรกครับผม สิ่งที่ผมทำเลยนะตอนนี้ก็คือผมไปทำ rarity ครับในตัวของตัวเอง นี่เห็นไหม on kill effect slain monster item drop rarity modify 201% ครับ จริงๆเนี่ยทำไปสัก100ก็เพียงพอละสำหรับผมนะ ผมคิดว่า100เดียวก็เพียงพอแล้วครับ ไม่ต้องทำถึงระดับ 200 ก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว damage สำหรับบางคนจะไม่พอครับไม่พอปิดมอนใน one shot คือสำหรับ rarity เนี่ย จากข้อมูลที่ผมไปหาแล้วก็จากการฟาร์มด้วยตัวเอง และแบบมีเก็บสถิติเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย มันไม่ได้ช่วยเพิ่มพวกตัว currency drop เนี่ย โดยตรงว่าเพิ่มแบบเอ้ย drop เยอะ drop มากขึ้นแน่นอนอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้เพิ่มโดยตรง แต่ของจำพวก magic หรือ rare หรือ unique อะไรพวกเนี้ย มันเพิ่มขึ้นโดยตรงแบบเห็นชัดมากๆครับ อย่างของ unique เนี่ย ตอนทำ rarity 100 0% 100% หรือ 200%เนี่ย แม่งเห็นผลเยอะมากๆว่า drop เยอะขึ้นครับสำหรับเจ้าตัวของ unique ครับผม และของ unique เนี่ย มันดีเหรอ ก็สำหรับบางชิ้นก็ดีครับ เวลาเราทำ rarity สูงๆเนี่ย มันจะมีโอกาส drop unique ที่ tier มันแบบสูงๆเนี่ย โอกาสที่มันจะ drop เนี่ย ก็เยอะมากขึ้นครับผม อย่างล่าสุดผมก็เพิ่ง drop หัวหมาป่าไปครับ ราคาราวๆ30 เกือบ 40 DY ประมาณนั้นครับผม ประมาณนี้ ก็อย่างแรกที่ผมบอกไปก็ทำ rarity เนาะ ทีนี้ฟาร์มอะไรแล้วรวย ส่วนตัวผมเองเนี่ย เวลาผมฟาร์มณตอนนี้เลยครับ หรืออย่างลีกที่แล้วก็ตามครับ ผมจะฟาร์มตัว Ritual ครับผม map Ritual เนี่ย คัดค่อนข้างยาก คัดค่อนข้างยากครับ อย่างเวลาผมใช้ใช่ไหมผมก็จะมี Omen หนึ่งอันนะนี่ เพิ่มโอกาสออก Omen ครับ ลดค่า reroll ลดค่าผ่อน ประมาณนี้3แท็บเล็ตที่ผมสนใจในการทำ เสา tower เวลาแบบมี3ช่องผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ ปักอย่างละอันก็ได้ ตอนนี้ผมไม่ค่อยใช้ตัวแท็บเล็ต Gladiate สักเท่าไหร่ครับ ทีนี้อย่างบางคนอาจจะแบบ อยากฟาร์มคอนเทนต์อื่นบ้างก็อาจจะเปลี่ยนเป็น2อัน เพิ่มโอกาสออก Omen หรือ reroll ก็ได้ หรือจะเป็นโอกาสออก Omen แล้วก็ลดแต้มผ่อนก็ได้ อีกอันก็จะใช้เป็น bead อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นการเลือกคอนเทนต์ครับที่เราจะเล่น และทีนี้เนี่ยนอกจากนี้ สิ่งที่คุณควรทำอย่างหนึ่งก็คือ การเพิ่ม ตัวเจิมสาร Delirium เนี่ยเข้าไปใน map ด้วยครับผม อย่างผมเนี่ยเวลาผมเจิมนะครับ ผมก็จะใช้ตัว pack size เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเพิ่มจำนวน monster ที่ มันอยู่ใน map ครับ เยอะมากขึ้นครับผม ยิ่งจำนวนเยอะโอกาสที่เราจะ drop ของ rare เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำก็คือเพิ่ม pack size ให้กับมันครับผม นอกจากการเจิม map เนี่ยก็มีการเพิ่ม mod ให้กับมันก็จะมีโอกาสออก pack size มี atlast เพิ่มมอน pack size เพิ่มจำนวนมอน rare อะไรแบบนี้ครับเราสามารถทำผ่านตัวนี้ได้ นอกจากนี้ครับผมสิ่งที่คุณควรรู้ครับ ก็คือนอกจาก rarity เนี่ย นอกจากตัว rarity เนี่ยก็ยังมีตัว quantity ด้วยครับผม quantity ก็คือ จำนวนไอเทมที่มันจะ drop ครับ ซึ่งตัว quantity นี่แหละครับ ที่มันจะมีผลกับตัว currency ค่อนข้างเยอะ เวลาหา currency เนี่ยก็คือ quantity มากกว่า rarity ครับจำไว้เสมอสำหรับผมนะ ผมคิดว่าแบบนี้ครับquantity มากกว่า rarity ก็ เวลาคัด ก็ดูครับ ผมก็จะเลือก ขั้นแรกผมก็จะคัด map นะก็จะเลือกเอา map ตีแรงๆ พวก map debuff ต่างๆ ที่มันจะทำให้เราเล่นค่อนข้างยากเนี่ย ออกไปก่อน ทีนี้ map ที่เราจะใช้งานก็จะมีเพิ่ม pack size เพิ่ม quantity เพิ่ม rarity อะไรพวกนี้ครับ หลักๆที่ผมจะใช้งานในการมาฟาร์ม เวลาเราคัดนะครับ แต่ถ้าไม่คัดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าหลักๆก็ควรเอาพวก mod ที่มันค่อนข้างแย่ออกไปก่อนก็จะดีกว่า และทีนี้พวกแท็บเล็ตครับผม เมื่อกี้เราพูดในเรื่องของ quantity เข้าไปแท็บเล็ต quantity ต้องบอกเลยว่าเป็นของดีมากๆ เพราะว่าการเพิ่ม quantity เนี่ย ตอนนี้นะ ยังทำได้แค่จาก การเพิ่มในแท็บเล็ต แล้วก็การเพิ่มใน แต้ม Atlas ครับ แล้วก็การเพิ่มใน map Waystone ไม่รวมของสวมใส่ ประมาณนั้นครับ ก็คือ อันไหนที่มันสามารถคัดได้เป็นแท็บเล็ต drop ง่ายๆ ก็คัดไปครับ อย่างถ้ามันเป็น ritual แบบจะคัด quantity เข้ามาด้วยจะคัด rarity เข้ามาด้วยเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมาะใช่ปะ เออ ถ้าเราคุณฟาร์ม ritual เป็นหลักคุณก็อาจจะไม่ต้องเน้นตัว quantity กับ rarity สักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยากฟาร์ม beast ด้วยอะไรแบบนี้ครับ ก็อาจจะต้องเน้นตัว quantity กับ rarity เข้ามานิดนึง เพราะว่า มัน เน้นจำนวนมอนหลักเนาะ เออ ประมาณนั้นครับ ทีนี้ในส่วนของแต้ม Atlas แต้ม Atlas ของผมเนี่ย ผมจะ ไม่ได้เน้นไปที่คอนเทนต์ไหนสักอันหนึ่งเลย ก่อนหน้านี้ผมก็ลองอัพดูแล้วนะ คอนเทนต์แต่ละอันเลย ทั้งตัว Spirit ตัวกล่อง แล้วก็ตัว โลเอ็กไซ ผมรู้สึกว่าทั้ง3คอนเทนต์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเลอะเทอะครับ อย่าง Essence เนี่ยผมยังโอเคนะ Essence ยังโอเคอยู่ แต่อย่าง Rogue Exile Spirit แล้วก็ กล่องเนี่ย ค่อนข้างที่จะไร้สาระมากๆ แม่งออกโคตรยากเลยครับ ยิ่งกล่อง unique ที่แบบใช้เงินเปิดไอ้ Researcher Box อะครับ ออกค่อนข้างที่จะยากมาก ผมก็เลยรู้สึกว่าการทำแบบนั้นมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลย เลิกที่จะอัพพวกนี้ครับ แล้วก็ไปอัพ การเพิ่ม pack size มอนใน map เพิ่ม magic size มอนใน map เพิ่มมอน rare 1ตัว เพิ่ม rare monster ใน map เพิ่มผลของเอฟเฟกมีโอกาส 20% ที่เอฟเฟก มันจะคูณแบบ double ยิ่งเอฟเฟกตัวแท็บเล็ตคูณเนี่ยครับนั่นหมายความว่าสมมติคุณทำ quantity มาแบบ max 7% 10% อะไรแบบเนี้ย quantity ที่มันจะคูณไอ้20 โอกาสออก 20% เนี่ย มันก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกครับ มันเห็นผลค่อนข้างชัด คืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยเพิ่ม pack size มอนอะไรพวกเนี้ย มันเห็นผลค่อนข้างชัดมากกว่าคอนเทนต์พวกนี้ครับ ผมก็เลยเลือกที่จะอัพมันมากกว่าครับผม อย่างตัวนี้อะไรเนี่ย Waystone 25% more effect prefix แล้วก็ 25% more suffix เราก็มาดูครับ นี่เห็นไหม prefix เรามี quantity rarity บอกว่าเพิ่ม effect อีก 25% ครับ นั่นหมายความว่า quantity ที่เราจะเจอใน area นี้เนี่ย เวลาเราเปิดด้วย map ตัวนี้เนี่ย มันก็จะแบบ drop จำนวนที่เยอะมากขึ้นเข้าไปอีกครับ เวลามันคูณเข้าไปครับผม ก็ ลองดูครับผม ในส่วนของ Atlas อาจจะต้องปรับสำหรับใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฟาร์มไปไม่เห็นรวยเลย ก็ อันนี้คือส่วนหนึ่งในส่วนของแต้ม Atlas ครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมเจิมแต้มเจิมสาร Delirium เข้าไปใช่ไหมครับ เวลาเราอัพเจิม map เนี่ย แนะนำว่าอัพทางด้านซ้ายให้ครบหมดเลยครับผม ทางด้านซ้ายครบหมดเลย เพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับ วิ่งวิ่ง map เป็นหลักเลย ไม่ได้เล่นคอนเทนต์ตัว Delirium Encounter เลยครับผม อย่างอันนี้ก็จะเพิ่มอะไรเนี่ย Stack Size Simulacrum Splinter File จากมอน Non Unique Monster เพิ่ม 50%อันนี้อะไรเนี่ย มีโอกาส 20%ที่จะ drop map ที่มันเจิม Delirium มาให้เราเลย อันนี้เพิ่มจำนวนกระจก 50% อันนี้Delirium Encounter in your map 25% more likely to ก็น่าจะเพิ่มจำนวนบอสไอตัวบอส unique ของ map นั้นๆอ่ะ เพิ่มอีก 25%ครับ ประมาณนั้นจากที่ผมเข้าใจนะ ผมก็เลยจะอัพที่ทางด้านซ้ายหมดเลยครับ ประมาณนี้ นี่ในส่วนของแต้ม Atlas ผม ที่ผมเล่นหลักๆ ทั้ง 4 คอนเทนต์ ตอนนี้ก็พักพักเพลาๆตัว Expedition ไปนิดนึง ก็มาเน้นที่ Ritual แล้วก็ Bead Bead เนี่ยก็เวลาปักแท็บเล็ตใช่ปะผมก็จะ unique อันนึง Unique ก็ต้องคัดนิดนึงนะ แต่ mod หลักๆ ที่เราอยากได้จาก unique เนี่ยก็คือบรรทัดสุดท้ายมันบอกว่า bead in your map remain open ก็คือ ตราบใดก็ตามครับที่ monster มันยังอยู่ในวง มันยังอยู่ในวง วงของ bead เนี่ยจะไม่ปิดครับผม นั่นหมายความว่า คุณก็ฟาร์มได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็ มอนครบวงมันถึงจะปิดแค่นั้นครับ แล้วก็ไปเลือก mod บรรทัดแรกนิดนึง เนี่ย Bead in your map have 15% reduce monster density ก็ ถ้าแท็บเล็ตดีๆเนี่ย มันก็จะบางอันมันบวก monster density บางอันมันลดครับ ก็เลือกนิดนึงประมาณนั้นครับ ก็ ประมาณนี้ในส่วนของการคัด การเลือกการฟาร์ม map ของผม ผมจะประมาณนี้ และทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรทำ rarity ตอนไหน ก็แนะนำว่าถ้าเรารู้สึกว่า damage เราเพียงพอแล้ว รู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้แหละ คือสามารถจบได้ทุกคอนเทนต์สำหรับการวิ่ง map นะครับ เราสามารถจบได้แล้ว เราก็ค่อยๆทยอยเปลี่ยนของครับ ให้มันเพิ่ม rarity เข้าไปครับผม อย่างผมทำ rarity ได้ไง 200 ผมจะมีหมวกครับ หมวก 17% สร้อยอีก 22% นี้ถ้าเป็น base gold amulet ก็จะเยอะมากขึ้นยิ่งกว่านี้ครับ มีจากแหวน base gold ring จาก mod อีก 25 อันนี้ corrupted base แล้วก็ใน mod อันนี้ corrupted ประมาณนี้ ถุงมือรองเท้า ประมาณนี้ครับ 200% คือต้องบอกว่าลีกนี้ทำ rarity ยากนิดนึง เพราะว่ามัน nerf ตัวโซคอไปใช่ปะ น่าจะอันนี้ปะเนี่ย ใส่ชุดเกราะเพิ่ม quantity of gold drop by slain enemy จาก rarity เป็น gold drop แทน ก็หวังว่าคลิปนี้ผมจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้มากขึ้นว่าควรทำยังไง ฟาร์มยังไง ให้มันรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละ ฟาร์มแล้วแม่ง drop ดีขึ้นว่ะ drop เยอะขึ้นว่ะ แล้วก็จะได้ทำแบบนี้ต่อๆไปครับผม ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ช่วยคุณก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยในการทำคลิปถัดไปครับ แล้วเจอกันครับผม บายครับ